จะเห่าทำไมเนี่ย แมวข้องก่อน โอ้ ลุง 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 เอาข้องเด้อ ทำอะไร ทำอะไรให้นะทำให้ดูสิ ทำกับข้าว อย่าเห่าทำไมอย่าเห่าทำไม ไปรษณีย์มาฝากไว้เฉย เดินไปเอาขนมมา ไปรษณีย์มาฝากไว้บ้านค่ะ อืมอะไร ขนมปัง ไหน ไปไหนมา
เอานั่นมั่ง
เก่งเลยขับรถไม่มีเบรกได้อะ แม
เออค่อยๆไปจ้ะมาเอาตังค์
่ แชมป์แชมป์ขี่รถไม่มีเบรก
เบรกมันด้วย
ไปเท่าก็
หมาเนาะ
ไม่ออกไปหรอก อืมมัด ไม่เสร็จเลยน้ำจังหอน
เท่าไหร่ คู่ละเท่าไหร่
เบรกไม่มีเงา เก่งอ่ะขับรถไม่มีเบรก มันฟังอะไร มันจะทุ่ง ขนมปังเป็นกาแฟ เป็นกระแป้งกระแป้งเลย